5 เหตุผลที่ใครๆ ก็เลือกทำครัวสแตนเลสกับ RATTANASILD สแตนเลส
เราเชี่ยวชาญด้วยประสบการณ์มากว่า 43 ปี
ลูกค้ามากกว่า 470 ราย ผ่านมือเรามาแล้วมากกว่า 4,200 ครัว ทั้งครัวอุตสาหกรรมและครัวบ้าน
เราครบเครื่องเรื่องครัวสเตนเลส
ทั้งออกแบบผลิต ติดตั้ง รวมทั้งระบบแก๊ส ระบบดูดควัน มั่นใจได้เพลินดูแลเองทุกเคส บริการรวดเร็ว เป็นกันเอง เอาใจใส่
เรามีรับประกันพร้อมให้คำปรึกษาและดูแลตลอดอายุการใช้งาน
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องเลือกทำครัวสแตนเลสกับ RATTANASILD
มั่นใจได้เราดูแลทุกเคส
เองทุกเคส
ตอนเริ่มใหม่ๆนี้ตัวผมนี่ไม่มีอะไรเลยมีเงินอยู่แค่ 25,000 บาทกับตู้ออกตัวหนึ่งแค่นั้นเองจะตัดก็ต้องใช้กรรไกรโยกตัดมีแค่คอม้าตัวเดียวก็ใช้โยกเอาโยกเอาไปทำไปอย่างนั้น
เราครบจบเรื่องครัวสแตนเลสออกแบบผลิต ติดตั้ง และดูแลลูกค้าตลอดอายุการใช้งาน ก่อนที่เราจะออกแบบเราต้องรับข้อมูลจากลูกค้าก่อน มีโจทย์อะไรให้กับเราต้องการทำแบบไหน เมื่อเรารับโจทย์มาแล้ว เราจะนำไปออกแบบโดยการขึ้น Freehand Sketch ให้กับลูกค้าดูก่อน
จากประสบการณ์ของป๊าที่ทำมา ลูกค้าที่ทำแล้วก็จะกลับมาทำกับเราอีก
แล้วก็แนะนำพี่น้องญาติเพื่อนฝูงให้มาทำ
ซึ่งถ้าสมมุติเราตีว่า100คนอย่างเงี้ยทำกับเรา100คนเนี่ยกลับมาเป็นลูกค้าเราสักกี่คน
ก็ 70-80% นะ